สวัสดียามเช้านะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ 6 โมง นี่ก็ได้กลับบ้านต่างจังหวัดครับ พอดีผู้ช่วยเขาใส่หนูไว้ครับ ตั้งแต่เมื่อคืน เมื่อคืนนี้เห็นบอกว่าหมานตัวหนึ่ง นะครับพี่น้อง มาเบิ่งหมายสองครับ ไปไปไป มีลุ้นครับพี่น้อง มีลุ้น มีลุ้น โอ้ โอ้ พี่น้อง ดิ้นตุกตัก ตุกตัก ตุกตัก
โอ้
เออ ฟิต ฟิต ฟิตเลยเว้ย โอ้ แต่ผัดคนมีเป็นหลักเป็นโตเป็นตนนี่ใส่หมานพี่น้อง ที่ซ้ำดีกินนี่ เอาไงหาผักไปถ่าครับ เขาว่านี่ ฟิต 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 หนึ่งแต้มครับพี่น้อง หนึ่งแต้ม เช้านี้ โอ้ นี่ครับ นี่ครับ ได้การครับ เอาถุงมาบ่ล่ะ
บ่
เนี่ย เอาจังไง สิถือองตรงไปสิบ่ <laughs> ตัดแขวก่อนครับนี่ บ่ตัดแขวบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิกัดมือกัดกระสอบ กำลังงามครับ เป็นบ่าว ให้มันบ่าวก็กำลัง 17 18
บ่วงได้บ่ บ่วงมีติ
นี่ครับ อ่ะ รอชมครับ นี่ก็ยามมาแล้วห้าหลังพี่น้อง อันนี้หลังหก ใส่เท่าไหร่ก่อน
40
40 ครับ โอ้ 40 บ่เต็มมือกำมือ สองกำมือแบก อันนี้ก็นาตีนบ้านครับ นาตีนบ้าน บ่ได้ใส่ไกลดอกพี่น้อง ออกจากเฮียนมาก็สิครึ่งโลนี่แหละ หากินใกล้ๆ หากินเลาะบ้าน เอาครับพี่น้อง แต้มสองครับ แต้มสอง หาเบิ่ง ดินอุยุอุยุอุยุครับ โอ้ย คักคักพี่น้อง ฟิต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 อีกแล้วพี่น้อง โอ้ ซ้ำกันเลยครับ ซ้ำกันเลย ผู้สวย จัดอีกแล้วครับพี่น้อง จัดอีกแล้ว จัดอีกแล้ว แต้มสองครับ พอเท่าๆ รุ่นไรกันเลยครับ โอ้ย หลังอ่านพร้อมตัวเลยพี่น้อง <laughs> เออ นี่ครับ แต้มสอง กำลังแยกออกแม่บ่นั้น จักครึ่งเดือนนี้ละหนูคิดว่า ผมได้สันนิษฐานว่าดอกว่าพี่น้อง นี่ครับ มาเบิ่งเพิ่นใส่ครับ นี่ครับ ฮอยใหม่ครับพี่น้อง ฮอยทางเที่ยวใหม่เลย แต้มสองครับ แต้มสอง เอาครับ รอชมต่อไปครับพี่น้อง บรรยากาศนี่ก็เป็นคลองครับ เป็นคลองน้ำ หนองน้ำ โอ้ นกเขาคันน่ะ คิดฮอดนกอยู่บ้านเด้บัดนี้พี่น้อง
นี่ มัดขาแม่นบัดนี้
เอา ขออนุญาตมัดขากัน นี่ก็บ่วงแล้วๆ 30 กว่าหลัง ก็ได้สองแต้มครับพี่น้อง เช้านี้ก็เดี๋ยว ขออนุญาตไปซอยงานแต่งก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวมีเมนูไหนเชฟโก้ พัฒนาคาร เยซูกินครับพี่น้อง สุดยอดครับ มือกูกระดับ มือโปรครับ คลิปนี้ผมกับเชฟโก้กับผู้ซอยก็สิขอลาไปก่อนครับ สายมาสิไปงานแต่งก่อนครับผม จังใดก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ มื้อนี้บ่ได้ต่อนกดอก มาใส่หนูครับ ผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ